ารย์มาถามว่า เด็กๆถามอาจารย์มาศว่าวันนี้ ใครสอนอาจารย์อ้อสอนใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์มาศบอกใช่ งดไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยอาจารย์ก็เลยบอกว่าเอาตรงอ่ะ ก็หวั่นไหวเพราะว่าวนรถกัน3รอบ <laughs> หวั่นไหวหวั่นไหวแปลว่าอะไรเดาดิ ไม่ใช่ ไม่ใช่หวั่นไหวว่ามันอยากจะเป็นออนไลน์หรืออะไรแบบเนี้ยเพราะว่ามันเข้ามาจะ ก็ไม่มีใครบอกไงอาจารย์จอด วนไป3รอบจอดรถไม่ได้จริงเพราะตรงนู้นเขาไม่ให้เข้าแล้วมีบัตรเขาก็ไม่ให้เข้าแล้ว แล้วทำไงดีวะเนี่ย วนไปวนไปวนมานั่นน่ะสุดท้ายไปเหน็บอยู่ไม่รู้รถยังอยู่ป่ะเนี่ย
โดนล็อกล้อแล้ว
นะ
โดนล็อกล้อแล้ว
ก็มันแน่นมากพื้นที่มันน้อยไงลูกมันแน่นมากไงนึกออกว่าแล้วอาจารย์ก็เลยสุดท้ายแต่อาจารย์ก็เดี๋ยววันนี้โชคดีไว้วันนี้เอารถอาแปะมาอาแปะนี่20 กว่าปีรถอาแปะรถกระแปะ มันเป็นรถไว้สำหรับอยู่แถวๆนั้นน่ะแต่ว่าอาจารย์ก็เอามันมาเพราะว่ารู้ว่ามันต้องมีการอาจจะมีการเฉี่ยวชนก็ช่างหัวมัน ก็หวั่นไหวนี้ ก็เลยบอกอาจารย์มาศว่าน้องๆน่าจะมาแล้วเพราะเห็นบางส่วนนั่งอยู่ข้างล่างแล้วก็ตอนที่เราไป วันที่27น่ะน้องก็ไม่ได้พูดอะไรว่าจะออนไลน์ไหมจะอะไรไหมไม่มีใครพูดอะไรเลยถ้าพูดพี่ก็จะออนไลน์ให้ได้อะไรเงี้ยสุดท้ายก็ไม่เป็นไรเนาะ ตอนนี้ข่าวดีคือสัปดาห์หน้าเราหยุดถูกต้องไหมแปลว่าเราไม่มีเรียนแต่เราต้องไปทำอะไรจ๊ะ เราต้องไปส่องไปหาเรื่องใช่ไหมหาเรื่องราวในการทำลูกแบ่งกลุ่มมายัง ลูกแบ่งกลุ่มมาแล้วนะเดี๋ยวส่งรายชื่อกลุ่มมาให้อาจารย์นะส่งรายชื่อกลุ่มนะเอาส่งยังไงวะส่งยังไงดี เขียนใส่กระดาษน่าจะโบราณไปส่งมาในไลน์ก็ได้มีไลน์อาจารย์แล้วนี่เนาะส่งในไลน์ว่ากลุ่มหนึ่งเป็นใครมีชื่อกลุ่มไหม เดี๋ยวตั้งชื่อกลุ่มใช่ไหมกลุ่มหนึ่งทั้งหมดตกลงมีแค่4กลุ่มใช่ไหม มีแค่4 กลุ่ม
ด่ากูก็มีแต่อะไรก็มา
มีกลุ่มเต่าบินไหมแต่กลุ่มเต่าบินน่ะนั่งหน้าเต่าบินน่ะอาจารย์ไปหัดกดมาวันนี้เพิ่งหัดกด ได้ น้ำแดงโซดาบ๊วยโอ้โหไม่ใช่แดงโซดามะนาวโอ้โหเปรี้ยวเปรี้ยว ยันสมองเลยเปรี้ยวมาก เราตั้งชื่อกลุ่มแล้วก็อาจารย์คณามาศก็เลยคุยกันเมื่อกี้ก่อนจะออกมาบอกว่าดีเหมือนกันเขาก็ถามอาจารย์ว่าพี่อ้อจะให้เด็กนำเสนอไหมอาจารย์ก็เลยบอกว่า แล้วแต่นโยบายถ้าผู้สอนอาจารย์เป็นเจ้าของวิชาถ้าอยากให้นำเสนอก็นำเสนอรู้ไหมว่าคะแนนเท่าไหร่
35เมื่อวานไม่รู้
ทั้งหมดเท่าไหร่50เนี่ยเหรอ50หรือ55คะแนน paper 20แล้วก็นำเหนืออีก ฟินไหม
น้ำแตกเลย
ทำไมอ่ะ หรืออยากสอบ
ไม่ไม่สอบ
อาจารย์ก็เลยถามว่าพี่อ้อจะให้สอบไหม
ขี้เกียจ อืม
บอกเดี๋ยวถามเด็กถ้าอยากสอบก็สอบแต่ถ้าไม่อยากสอบก็แปลว่าคะแนนเก็บต้อง50คะแนนนะลูกทำยังไงให้มันได้อะให้มันรอดอะนะมันไม่มีอะไรมากเลยไปส่องดูหาเรื่องหาราวในงานเกษตรแฟร์ไม่ได้หมายถึงหาเรื่องกับคนนะหาเรื่องกับร้านหาเรื่องกับอะไรก็อย่างเดินไปก็อาจารย์บอกให้หาเรื่อง
เต็มที่
ก็เลยมองหน้ากันไม่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราไปได้เรื่องได้ราวปุ๊บเราก็เอามาผนวกกับโครงการที่เราจะทำแค่นั้นเองที่เราจะเรียนกันวันนี้ถูกเปล่า แล้วเป็นไงคะหลังจากนั้นเราก็ไปประมวลซะประมวลให้เรียบร้อยปุ๊บวันสุดท้ายอ่ะอาจารย์เขาก็จะให้เรานำเสนอเพราะฉะนั้นคะแนนตัวนั้นเยอะมากนะเรามีฝีมืออยู่แล้วแต่ละคนพิธีกรก็เป็นมาแล้ว ดาราก็เป็นมาแล้วนางงามก็เป็นทุกคนเป็นหมดเก่งหมดทุกคนเลยฉะนั้นทำให้ดี เรื่องจริงตั้งใจให้ดีสำหรับวิชานี้นี่โชคดีแล้วนะอาจารย์มาเขาฮอร์โมนเขาปรับแล้ว ก่อนก็โหดมากนะบอกได้เลยนี่เรื่องจริง
เมื่อ
โหดโหดมากเอางี้ดีกว่า
เมื่อก่อนเป็นไงครับอาจารย์ บรรยายได้ไหม เมื่อก่อนเป็นไง
นิยามเขาใช่ไหม เป็นคนรุ่นใหม่สวยเก๋ฉลาดปากจัด
โอเค ครบเครื่อง
สวยเก๋ แต่งตัวนะเขาแต่งตัวเห็นไหมฉลาดเขาจบญี่ปุ่นไง
อืม
ฉลาดแล้วถ้าเขาอยากด่าเขาด่าเลย เรื่องจริง เด็กๆอาจารย์เคยเห็นบรรยากาศอย่างนี้แต่เขาไม่เคยอะไรกับอาจารย์แต่หมายถึงว่าคนอื่นอ่ะเพราะเขาไม่ชอบความ สมมติเขาถามนะอ่ะเราเข้ามาเรียนในห้องเขาถามว่าอ่ะ ไอเนี้ยเรื่องเนี้ย ทำไมถึงเป็นอย่างนี้เราก็ไม่กล้าตอบเรากลัวโดนใช่ไหมส่วนใหญ่เด็กก็จะกลัวโดนเพราะเราถ้าเกิดเราตอบผิดอาจารย์อาจจะว่าเรายิ่งไม่ตอบนะเขาจะไอ้นี่เลยเขาจะปี๊ดเลย เขาเป็นแบบนั้นเลยนะเพราะเขาเป็นคนที่เขาเป็นคนเก่งอ่ะนึกออกไหมเป็นคนเก่งที่เขามีความตั้งใจเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครไม่เตรียมตัวโดยเฉพาะพี่ปอโทนะ ไป ไล่เลย
อืม
แต่ตอนนี้ฮอร์โมนเขาเปลี่ยน เขาบอกอาจารย์ว่า เขาโชคดีที่มาดฮอร์โมนเปลี่ยนแล้วพี่อ้อ พี่อาจารย์ก็เลยบอกว่าเออฉันว่าก็งงถามเด็กเด็กบอกว่าเธอใจดีเขาบอกใช่มาดเปลี่ยนแล้วฮอร์โมนมาดเปลี่ยนตอนนี้วัยโตแบบมันกลับกัน ก็โชคดีไป เขาเป็นคนเก่งนะเพราะฉะนั้นเรียนรู้จากอาจารย์เขาเยอะๆนะคะ
ดุดัน
แล้วเป็นคนทันสมัยนะแล้วก็ใจกว้างเพราะฉะนั้น50คะแนนเขาให้ได้ถ้าลูกเตรียมความพร้อมโอเคป่ะ30 20ลูกได้หมดแล้วเองเนี่ย
ดุดันไม่เกรงใจใคร
เก่ง เก่งสิแล้วไอ้คะแนนที่เหลือไปทำอะไรหมดอะคะแนนไหนหมดอะมีคะแนนอะไรบ้างเขาให้ทำอะไรนะ เขาให้ค้นคว้าอะไรใช่ไหมที่ว่า อะไรนะ อะไรไม่รู้ให้ทำอะไรอะ ทีเนี้ยในกรอบของการทำงานนะลูกมันจะต้องมี5นโยบายใช่ป่ะหรือ5ยุทธศาสตร์แล้วก็15เรื่องที่เราคุยกันจำได้ป่ะ สัปดาห์ที่แล้วเพราะฉะนั้นลูกพยายามเขี่ยให้มันเข้าธีมกับเรื่องที่เราอยากทำแล้วก็ออกมาเป็นตัวโครงการ ย้ำอีกครั้งหนึ่งงบประมาณไม่อั้น แต่ให้มันมีความเหมาะสม เราก็จะดูความเหมาะสมว่าขอมาขนาดนี้เราทำอะไรไปบ้าง เพราะนั้นดูนะทีนี้มาต่อเรื่องของเรานะเรื่องของเรา วันนี้
อยาก
อาจารย์ก็ เหมือนเดิมอาจารย์ก็สอนเย็นอีกเหมือนเดิม มันเกิดอะไรขึ้น
ปีแตกแล้วแม่ดุดันไม่เกรงใจใคร
มันชัดไงมันไม่ได้ไปมันไม่มีมันชัดหน้าจออย่าง เดี๋ยวอาจารย์ก็สอนอีกทีรอบเย็น นะช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรสอนเยอะ ทีนี้ลูกดูเรามีสไลด์แผ่นนี้แล้วลูกไม่ต้องไปกังวลมากนี่เราคุยกันไปแล้วเนาะเรื่องของเราจะทำโครงการเราก็ต้องรู้รายละเอียดเกี่ยวกับโครงการทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็บอกแล้วว่าเราเขียนโครงการยังไงให้มันมีความชัดเจนนะส่วนแผนงานเนี่ยค่ะ เราอาจจะสงสัยว่าอาจารย์คะหนูไม่ได้มีแผนงานแต่ว่าจริงในยุทธศาสตร์ของเรา5ยุทธศาสตร์กับ15แผนอะไรที่ตอนนั้นที่เราทำ15อะไร15นโยบายฉะนั้นเราสามารถเอามาเขียนได้ลูกก็กำหนดขึ้นมาเองแต่ทีนี้มันต้องมีความสอดคล้องกันเนอะกับเรื่องที่เราจะทำถูกปะในงานเกษตรเพราะฉะนั้นลูกแอสไซน์งานให้ดีนะใครจะเป็นคนไปเดินหาเรื่อง ใครจะเป็นคนเตรียมงานที่จริงทุกคนควรไปเสร็จแล้วจะไปตอนไหนก็ไปเถอะไป2 ทุ่ม 3 ทุ่มจะไปในวันนั้นหรือไม่วันนั้นก็แล้วแต่แต่ทุกคนต้องได้เดินนะเราจะได้เข้าใจมันเนาะว่า เราจะทำอะไรนะเสร็จแล้วเนี่ย คนรับผิดชอบผู้รับผิดชอบก็ต้องมีนะคะจำได้ไหมสไลด์แรกๆที่มันมี14 15 14 15 กิจกรรมที่เราต้องทำตรงนี้เราก็ต้องใส่มาเนาะว่าใครเป็นยังไงบ้างรับตำแหน่งอะไรนะคะรับผิดชอบอะไรบ้างใครเป็นที่ปรึกษาที่ปรึกษาคือใคร ในห้องนี้ก็อาจารย์พนามาศเนาะที่ปรึกษาเนาะ หัวหน้าโครงการก็อาจจะเป็นพวกเราที่เป็นนิสิตได้ หรือจะที่ปรึกษาเป็นอาจารย์ก็ได้แล้วแต่เอาที่เราสะดวกนะคะเอาที่เราสะดวก แล้วก็ ทีนี้ส่วนสำคัญ เราจะเรียนคู่กันไปว่าเราจะทำโครงการสักโครงการหนึ่งเนี่ยคำถามคือ หลักการและเหตุผลในการทำเรื่องนั้นเราจะทำไปทำไม ลูกดูสิ อ่ะดูว่าเนี่ย เราจะทำอะไรในการเกษตรนะลูกเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งทำไมเราจะต้องทำ ทำไมมันมีความจำเป็นอะไรมันเล็งเห็นปัญหาอะไรหรือเราเล็งเห็นว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นเราถึงต้องทำมันนะทำโครงการ เราเขียนให้ชัดเลยนะเขียนให้ชัดเลยนะว่าเหตุผลแล้วก็ข้อมูลที่มันควรจะต้องทำเพราะอะไรในบางครั้งอะถ้าเราอยากได้ข้อมูลเนี่ยบางทีแค่เราไปส่องๆอะลูกไปส่องไปถึงเราเดินไปดูเฉยๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ข้อมูลเราอาจจะต้องมีการไปคุยนะกับ คนอย่างเช่นอาจารย์คราวแล้วยกตัวอย่างมะขามใช่ไหมมะขามอาจต้องมีการคุยเนาะว่าพี่มะขามตอนนี้เป็นไงบ้างขายดีไหม แล้ววันวันหนึ่งขายได้เท่าไหร่คุ้มไม่คุ้มมาไม่มาพี่มีตลาดออนไลน์หรือเปล่าพี่ทำอะไรสารพัดที่เราเนี่ยนะการสัมภาษณ์การคุยแบบเนี้ยมันเป็นการเก็บข้อมูลอย่างหนึ่งซึ่งเอาตรงนะย้อนกลับมาเรื่องนี้อีก ในวันที่เราไป27น่ะในความเป็นจริงอ่ะถ้าเราได้ค้างอ่ะมันจะดีมากคือเราไม่ได้ใช้เครื่องมือที่เราอุตส่าห์ทำกัน ที่เราอุตส่าห์เรียบเรียงกัน ถ้าเราได้ค้างเราจะได้เดินไปดูตามชุมชนว่ามีวัดอยู่ตรงไหนโรงเรียนอยู่ตรงไหน เราจะได้เดิน survey แล้วก็วาดแผนที่กันกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่ได้ทำแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเวลาและงบประมาณไม่ได้ เพราะฉะนั้นปีต่อไปเนี่ยก็ต้องพิจารณาใหม่ เช่นเดียวกันนะ ปัญหามันคืออะไรนะในตัวกิจกรรมโครงการเกษตรแฟร์ที่เราจะทำนะ เสร็จแล้วเนี่ย การเขียนปัญหาลูกมันจะต้องเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์ที่เราจะบอกว่าเราใช้ 5 ยุทธศาสตร์หรือ 15 แผนปฏิบัติงานอะไรของเราก็แล้วแต่ที่เรากำหนดนโยบายอะไรของเราเนี่ย เพราะฉะนั้นต้องเชื่อมโยงกัน เขียนให้มันมีความเชื่อมโยงกันระหว่างยุทธศาสตร์ แล้วก็นโยบายนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยอาจจะมีทฤษฎีแนวคิดเข้ามาสนับสนุนด้วยก็ได้เวลาเขียนนะ ซึ่งสมัยก่อนที่ยังไม่รวมวิชานะ เวลาสอบอาจารย์จะให้เขียนอาจารย์จะกำหนดให้เราเขียนโครงการเดี่ยวนะ เขียนจริงๆนะ แล้วก็จะให้คะแนนตรงนั้น คือทุกคนที่เขียนโครงการมาแล้วก็ให้คะแนนนะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าเวลาเขียนหลักการและเหตุผลเนี่ยค่ะ ให้เราเขียนแบบนี้ ให้เราเขียนเป็นภาพใหญ่อย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างว่าเวลาเราทำปัญหาพิเศษก็เช่นเดียวกัน ส่วนนำส่วนเนื้อหาแล้วก็ส่วนสรุปนะ เราก็เขียนมาว่าเหตุผลและความจำเป็นคืออะไรนะ ทีนี้มาถึงตรงนี้อะค่ะ อย่างส่วนนำเนี่ยเราก็ต้องเขียนให้เห็นว่ายุทธศาสตร์มันคืออะไรนะ แล้ว ยุทธศาสตร์หรือเป็นภาพรวมของนโยบายของชาติของแผนชาติ ของแผนปฏิบัติงานของแผนจังหวัด อะไรก็แล้วแต่หรือเป็นยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยที่กำหนดแล้วแต่เนี่ยเราก็ต้องเขียนมาให้เห็นถึงเขาเรียกภาพใหญ่เนาะมันก็จะเป็นสามเหลี่ยมอยู่ข้างบนหัวใหญ่ข้างบนนะส่วนเนื้อหาเช่นเดียวกัน ก็เห็นว่าสภาพที่เกิดขึ้นในความเป็นจริงนี้คืออะไร แล้วถ้าเราไม่ทำจะเป็นยังไง มันจะเสียหายอย่างไรถ้าเราไม่ทำนะ มันจะกระทบคนสิ่งของใช่ไหม หรือสิ่งแวดล้อมหรือเปล่า หรือว่าถ้าเราไม่ทำเนี่ยมันจะอาจจะเกิดความรุนแรงขึ้นในปัญหาที่เรากำลังจะแก้ไขให้เขานะคะ อาจจะที่บอกว่า what where นะ how แต่ว่าไม่ต้องลงปลีกย่อยว่าจะทำอะไรทำยังไงไม่ต้องลงนะ อันนี้คือส่วนเนื้อหาขยายความเนาะ แล้วก็ส่วนสรุป อันนี้เราต้องบอกเลยว่าโครงการที่เราทำเสร็จแล้วกลุ่มเป้าหมายเนี่ยจะได้รับประโยชน์หรือเปล่า หรือว่าจะแก้ไขอย่างไร เช่นยกตัวอย่างนะ จาก สภาวะการปัญหาและอุปสรรค ที่กล่าวมาแล้วข้างต้นจะเห็นได้ว่าเกษตรกรผู้ปลูกกระท้อนมีความ จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการผลิตหรือเรื่องของการตลาด ซึ่ง เกษตรกรสามารถที่จะมีตลาดไปขายที่นอกเหนือจากตลาดปัจจุบันนั้นจะทำให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีอะไรพวกนี้มีความคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็จะส่งผลต่อ การพัฒนาในการดำเนินงานต่อไปในอนาคตอะไรก็ว่าไป อันนี้คือส่วนสรุป แปลว่าเราต้องบอกให้ได้ว่าทำอย่างไร ไอ้เรื่องที่เราจะทำเนี่ยสุดท้ายแล้วน่ะเฮ้ยตีกันแล้วตีกันทำไมอย่าตีกันตีเพื่อนไม่เอานะเดี๋ยวเพื่อนโมโหเพื่อนตอนเด็กๆอาจารย์ก็ชอบตีเพื่อนอาจารย์แบบเนี้ย <laughs> เดี๋ยวนี้ตีเขาไม่ได้แล้วนะเขาเป็นพ่อของลูกอาจารย์แล้วตีเขาไม่ได้แล้ว จริงตอนเป็นเพื่อนทำได้แต่ตอนเป็นสามีภรรยาทำไม่ได้เราต้องให้เกียรติเขา จะมีแฟนคนเดียวจริงแฟนคนเดียว ไปให้ถูกเลยอ่ะทีนี้ถึงตรงนี้ใช่ไหมเราก็รู้แล้วนะว่าส่วนสรุปเป็นยังไงนะก็คิดตามว้าวุ่นเลยทีนี้คิดตามกันใหญ่เลยนะอ่ะอันนี้คือการเขียนหลักการและเหตุผลง่ายๆนะลูกฉะนั้นเราต้องเขียนให้ชัดเจนนะลูกนะ อ่ะอันนี้ค่ะที่เขาบอกเนี่ยอ่ะลูกดูอันนี้ดูส่วนนำเนี่ยมันเกี่ยวกับอ่ะเดี๋ยวบอกอาจารย์สิอ่ะดูอ่านใน iPad ก็ได้ลูกถ้าตรงนี้มองไม่เห็นสายตาสั้นก่อน ส่วนนำเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องอะไร เดี๋ยวบอกอาจารย์สิส่วนนำพูดถึงเรื่องอะไร อ่ะเดี๋ยวเราแยกกันดีกว่าส่วนนำส่วนเนื้อหาส่วนสรุป อ่ะส่วนนำ เดี๋ยวลองอ่านนี้ใครอยากจะพูดว่าส่วนนำเขาพูดถึงเรื่องอะไรส่วนเนื้อหาเขาทำอะไรแล้วก็สรุปแล้วทำอะไรนะคะอ่ะไหนบอกอาจารย์สิ เอาอ่านก่อนอ่านก่อนเดี๋ยวให้เวลาอ่านก่อน อ่ะ ส่วนนำพูดถึงเรื่องอะไรหัวหน้า ส่วนนำพูดถึงเรื่องอะไรลูก
เกี่ยวกับการนำยุทธศาสตร์ที่สองครับเอามาใช้เพื่อพัฒนาศักยภาพของคนในชุมชนครับ แล้วก็ทำให้ พัฒนาการเกษตรเพิ่มขึ้น แล้วก็ช่วยให้ประชาชนแบบขับเคลื่อน และมีการพัฒนาครับ
อ่า อ่า
แล้วก็สามารถดำรงชีวิตได้
อ่า แปลว่า เขาพูดถึงเรื่องยุทธศาสตร์ใช่ป่ะเอายุทธศาสตร์เขาต้องการให้เกษตรกรนั้นพึ่งพาตนเองได้เขาก็เลยเกริ่นมาว่าในยุทธศาสตร์ที่2เนี่ยมันเป็นเรื่องของการพัฒนาศักยภาพคนดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยที่จะ พัฒนาภาคเกษตรจะทำยังไงให้เกษตรกรนั้น ขับเคลื่อนนะแล้วก็พัฒนาไปสู่การมีชีวิตที่ดีขึ้นได้อันนี้เห็นไหมภาพกว้างใช่ไหมคะแปลว่าสามเหลี่ยมข้างบนหัวกว้าง สามเหลี่ยมฐานกว้างเขาพูดถึงยุทธศาสตร์ ส่วนเนื้อหาว่าในเรื่องอะไรลูกใครอยากจะสรุปใครอยากจะสรุปเนื้อหาว่าในเรื่องอะไร พี่เปียพี่ยีน ใครก็ได้คนใดคนหนึ่งเอามาสู้เขา ว่าไงลูกส่วนที่สองส่วนเนื้อหาเขาพูดถึงเรื่องอะไรลูก อาชีพอะไรลูก มันเป็นยังไงนะ ไม่ทันด้วยไม่ทันไปด้วย โอเครายได้ไม่เพียงพอเก่งมากอะไรต่อ
เวลาว่างหลังจาก
ใช้เวลาว่างเกิดประโยชน์อะไรอีก
เลี้ยงชีพและครอบครัว
เสริมอาชีพอะไรอีก เบตงยะลา
เลี้ยงชีพครอบครัว
เรียกไก่ไอ้ที่มันเอามาทำกับข้าวมันไก่
ส่งเสริมอาชีพ
ต้องไปเลยนะ อ๋อรู้แล้ว แล้ว ก็วันที่ 4ไม่ใช่เหรอเอ้ยวันที่ 4แล้วมันเป็นยังไง อ๋อ กินแล้วก็แบบตวัดลิ้นขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วเราทำได้ใช่ไหม อุ้ยก็ต้องทำหน้าให้ได้
ออกค่ะ
ฮะ
หน้ามันออก
ออกว่ามันไม่อร่อยอ๋ออุ้ยมันอร่อยสิลูกมันต้องอร่อย ยัมมี่ เนี่ยทำให้ดีๆนะเออแลบลิ้นออกมาอร่อยเออนะ อ่ะโอเคเก่งมากอ่ะสรุปยังไงเอาสรุปซิสรุปซิสรุปว่าไงลูกสรุปว่าไง เมื่อกี้เราพูดไปแล้วนะข้อแรกคือยุทธศาสตร์นะอันที่สองส่วนเนื้อหามือใหญ่ไปจ้ะไปเลยจ้ะ
จัดทำโครงการให้ความรู้
ใหญ่มากเลยจ้ะ อ่ะทำไมลูกทำไมนะ
จัดทำโครงการ
เออเราจะทำโครงการนี้เพื่อ ส่งเสริม ใช่นี่เห็นไหมเห็นไหมมันเป็นภาพของใหญ่แล้วก็ไปเล็กนะเพราะฉะนั้นข้างบนคือส่วนนำพูดโอเวอร์วิวภาพรวมไปยุทธศาสตร์อะไรสอดคล้องอะไร ส่วนขยายก็คือส่วนที่บอกว่าจะทำอะไรทำยังไงแล้วก็ส่วนสุดท้ายคือส่วนสรุปก็สรุปออกมานะคะใครก็ช่างวาดเนี่ยตัวเนี้ย คือใครอ่ะ เขาเป็นใครอ่ะตัวการ์ตูนเหรอ
ตัวการ์ตูนครับตัวการ์ตูน
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอเออแล้วมันมีตาข้างเดียวเหรอผมมันปิดอยู่
ผมปิดครับผมปิดไว้อยู่
อ๋อผมปิดอยู่เออน่าเอ็นดูฉันมองอยู่นั่นแหละมองอยู่ได้นะ ก็มองเราอยู่นั่นน่ะเราก็สงสัยว่าเขาเป็นใคร ทีนี้ลูกอาจารย์ชอบออกข้อสอบ เชื่อไหมออกทุกครั้งเลยถ้าอาจารย์พนามาศออกนะ อาจารย์ชอบออกข้อสอบอันเนี้ยอาจารย์ชอบถามว่าเนี่ยลักษณะของวัตถุประสงค์ที่ดีอ่ะคืออะไร มันต้องมีความ smart ลูกเห็นไหม SMART smart แปลว่าอะไร การเขียนวัตถุประสงค์เดี๋ยวเราต้องเขียนวัตถุประสงค์ในโครงการเรานะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ข้ออะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องเยอะเยอะมากต้องวัดเยอะนะวัตถุประสงค์เขียนให้มีความ smart คืออะไรตัว S ตัวแรก sensible แปลว่าเฮ้ยเขียนอะไรมาต้องทำได้เป็นไปได้นะ เราบอกว่าเราจะต้องการพัฒนาศักยภาพต้องการอบรมให้ความรู้ถ้าต้องการอบรมให้ความรู้เกษตรกรก็ต้องได้ความรู้ถ้าเราจะพัฒนาศักยภาพตอนนี้เราวัดยากว่าพัฒนาศักยภาพยังไงถ้าเราต้องการให้เขาเกิดทักษะแสดงว่าต้องฝึก มันจะสอดคล้องกันนะตัวดูให้ดีเขียนยังไงต้องเป็นไปได้นะตัว M ตัวที่สอง ratio วัดได้ วัดได้ยังไงเชิงปริมาณเชิงคุณภาพ หรือจากการประเมินดูเบื้องต้น ต่อมา attainable คือ
เฉพาะเจาะจง
มันต้องมีความเจาะจงไม่ใช่เขียน น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหลงเหลงเคยได้ยินคำนี้ไหม คำโบราณเนาะน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหลงเหลง คือต้องเจาะจงว่าเราจะวัดใคร วัดกลุ่มไหนวัดกับใครทำอะไรนะ แล้วก็ตัว R reasonable ก็คือต้องมีความเหมาะสมเป็นเหตุเป็นผลกัน เราบอกว่าเราต้องการ วัตถุประสงค์ข้อหนึ่งบอกว่าต้องการเผยแพร่ความรู้สมมุตินะต้องการเผยแพร่ความรู้เนี่ยเราไปทำ TikTok เนี่ยต้องการเผยแพร่ความรู้แปลว่าคนที่มาดูเราต้องรู้ไหม เขาไม่ต้องรู้เราวัดเขารู้ได้ยังไง เราจะวัดเขาได้ยังไงว่าเขารู้ ใช่เก่งมากเราอาจจะแบบสอบถามได้ให้เขาลองทำ แต่ถ้าเกิดเขาทำไม่ได้ แต่แบบมันนี่ไงต้องถามทีนี้ต่อมา เจาะจงเราบอกว่าข้อหนึ่งวัดเราอยากให้เขาเกิดความรู้ข้อสองเกิดทักษะ ในการทำ TikTok แปลว่าอะไรถ้าเราบอกเกิดทักษะในตอนที่เราจะสาธิตน่ะ คนที่มาดูเราต้องเป็นไง มันต้องทำได้มันต้องฝึกจนกระทั่งชำนาญแล้วมันจะได้ฝึกไหมมันมาดูงานเกษตรมาดูเราแล้วมันก็ไป เราไม่รู้เลยชั่วโมงเดียวเทพไปแล้วนะนี่เราจะทำให้เขาเกิดทักษะได้เพราะฉะนั้นเราเขียนเราต้องเขียนให้ดีๆโอเคป่ะแต่เราเก่งอยู่แล้วเราทำอาจารย์เชื่อว่าเราทำได้เดี๋ยวอาจารย์จะเป็นหน้าม้าให้นะ แต่ว่า เราก็ต้องมีเหตุผลก็เลยว่าต้องเป็นเหตุเป็นผลกัน ไทม์กรอบเวลาต้องมีความชัดเจนลูกเพราะฉะนั้นการเขียนวัตถุประสงค์ที่ดีต้องมีความ SMART SMART ตัวย่อรู้แล้วนะนี่ไงเป็นวัตถุประสงค์มันคือเครื่องที่จะบอกว่า ผลลัพธ์จากการดำเนินงานคืออะไรนะแล้วเราต้องการให้บรรลุวัตถุประสงค์อะไรหรือว่าสิ่งที่เราต้องการให้บรรลุคืออะไรนะคะมีความสอดคล้องกับกิจกรรมแล้วก็เป้าหมายแล้วก็ผลที่เกิดขึ้นนะคะมีความเป็นไปได้เจาะจงนะ เขียนแบบเชิงปฏิบัติการก็คืออย่างที่บอกเมื่อกี้เขียนเหมือนกับเขียนให้เป็นแนวทางที่มันสามารถที่จะวัดได้หรือตอบคำถามได้เช่นต้องการให้เกิดความรู้และนำความรู้ไปใช้อะไรอย่างเงี้ยก็เขียนให้มันลักษณะของการที่จะมีความสอดคล้องกันนั่นเองนะอาจจะมีมากกว่าหนึ่งข้อขึ้นอยู่กับระดับและโครงการเราสมมติเราจะวัดโครงการคนมาฟังเรา บรรยายเรื่อง TikTok เรามีวัตถุประสงค์กี่ข้อดี อ่ะ
สัก
เอา3ข้ออ่ะ3ข้อเขียนไว้ก่อนในใจเดี๋ยวเขาบอกว่าอะไรบ้างเราต้องการให้เกิดอะไรขึ้น หนึ่งให้คนทำบุคคลที่มาดูเราสามารถทำได้ เขาจะทำได้ใช่ไหม อ่ะโอเคแล้วไงต่อข้อเดียวพอไหม ไม่พอทำได้แล้วไงต่อ
ต่อยอดได้ครับ
สร้างรายได้ด้วยเหรออ่ะตอนนี้โจทย์ใหญ่แล้วทำได้โอเค เราจะวัดยังไงว่าเขาทำได้ถ้าเขาสมมติว่าเรามี Contact กันอยู่เราตามไปส่องเขาดูเขาทำได้จากการไอ้นี่เว้ยเรามีรายชื่ออยู่แล้วเราขอดูผลงานเขา แต่ถ้าเราจะสร้างรายได้เราไม่รู้แล้วว่าเขาจะสร้างได้ยังไงถูกไหมมันจะวัดยากแต่ถ้าเราบอกว่าเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทางด้านสื่อ TikTok เราเผยแพร่เฉยๆเผยแพร่ ได้ไหมก็ได้อยู่นะเพื่อนบอกจริงไหมนี่ไงง่ายๆเบเบ แปลว่าอย่ามัดตัวพอเผยแพร่เรียบร้อยปุ๊บมึงรู้แล้วมึงเรียนต้องรู้แน่ พออันที่สองคือสามารถทำเป็นอ่ะแปลว่าเขาต้องทำได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีวิธีการทำยังไงสองข้อก็พอแล้วลูกจ๋าจะเอาสามอีกข้อนึงคืออะไร นะเรื่องบางเรื่องไม่ต้องเยอะแค่มันต้องวัดได้มันต้องสามารถเจาะจงว่าเป็นอะไรทำอะไรให้มันมีความสอดคล้องแค่นั้นเองนะเพราะฉะนั้นตัวโครงการเราก็เหมือนกันโครงการพันล้านเราอะนะที่เราจะต้องทำใน4กลุ่มก็เหมือนกันนะ
สี่ตุลา
เกิดอะไรขึ้น ไฟดับ โอเคทีนี้เราดูมีคำ บางคำควรใช้บางคำแหมน่าจะหลีกเลี่ยงเช่น เอาคำที่ควรหลีกเลี่ยงก่อนเพื่อให้ทราบ เพื่อให้ทราบทราบอะไรก็ไม่รู้เพื่อให้ทราบเพื่อให้เข้าใจ มันบางทีมันชอบเขียนนะวัตถุประสงค์เพื่อให้เข้าใจนะเพื่อให้คุ้นเคยอย่างเงี้ยทราบซึ้งไปทราบไปทำไมอ่ะจะซึ้งไปทำไมเนาะเพื่อให้รู้ซึ้งถึงวิธีการเล่น TikTok ไม่ต้องรู้ซึ้งไหมอ่ะใช่ไหมหรือเพื่อให้สนแต่ถ้าเพื่อให้สนใจได้เพื่อให้สนใจในการทำแต่คำถามคือแล้วเราจะวัดได้ยังไงถ้าเขาสนใจไม่สนใจ นะเพื่อให้เคยชินกับเพื่อให้ยอมรับไงเพื่อให้เชื่อถือเพื่อให้สำนึกนี่โอ้โหนี่ยากมากสำนึกทำให้เขาคนสำนึกนี่เพิ่งเขียนนะเพื่อให้เกษตรกรสำนึกในบทบาทหน้าที่ตายแล้วเขียนมาว่าพี่ปทุมเพื่อให้เกษตรกร ของลูกศิษย์อาจารย์ที่ทำทีสิทธ์อะ เพื่อให้เกษตรกรสำนึก ในบทบาทหน้าที่ของอาชีพเกษตรอาจารย์เลยถามสำนึกยังไงวะบอกสิเขาบอกก็คือรู้ตัวค่ะว่าตัวเองทำอะไรอยู่ทำอาชีพอะไรอยู่ต้องทำหน้าที่ยังไงแล้วมันต้องสำนึกด้วยเหรอวะเขาบอกก็เขาไม่สำนึกเพราะฉะนั้นบางคำยังไม่ควรใช้เนาะแต่ที่ควรใช้คือเพื่อแก้ปัญหาเพื่อลดปัญหาเพื่อพัฒนาเพื่อสร้างเสริมส่งเสริมนี่ไงเพื่อสร้างเสริมองค์ความรู้ใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่องของการทำ TikTok เพื่อปรับปรุงเพื่อลดการใช้เพื่อประเมินเพื่ออธิบายเลือกสรรอะไรก็แล้วแต่จำแนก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 แยกแยะเนี่ยค่ะมันก็จะมีคำเหล่านี้อยู่ที่เป็นทางการเนาะเราก็สามารถเอามาใช้ได้นะคะ ตัวอย่างที่ดีนี่ลูกเห็นไหม นี่ ลูกดูอันนี้เพื่อพัฒนาความรู้การเลี้ยงไก่พื้นเมืองแก่เกษตรกรแปลว่าอะไรอธิบายให้อาจารย์ฟังที่คำนี้ ตรงนี้แปลว่าอะไรเอาเฉพาะตรงนี้ก่อน พัฒนาความรู้แปลว่าอะไร
เขามีความรู้อยู่แล้วก็ไปเพิ่มความรู้ให้เขาไปอีก
เก่งม พอาจจะมีหรือไม่มีก็ไม่รู้แต่เราไปพัฒนาให้เขาเสริมขึ้นแต่ถ้าอันนี้ ทราบ
เขาก็รู้เราก็สอนให้เขาทราบ
มันก็รู้อยู่แล้วมันไม่ต้องบอกก็ได้ไหมต้องทราบใช่ไหมในความเป็นจริงเพื่อส่งเสริมการเลี้ยงไก่พื้นเมืองแก่เกษตรกรอันนี้เรารู้แล้วเรามีวิธีการในการส่งเสริมใช้อะไรก็ไม่รู้เพื่อให้เกษตรกรเกิดความสนใจในอาชีพ ก็ถ้าเขาส่งเสริมถ้าเขามาเข้าอบรมเขาต้องสนใจอยู่แล้วไหมจริงไหมว่า เพื่อเพิ่มรายได้ จากอาชีพอันนี้ชัดต้องการเพิ่มรายได้จากอาชีพเลี้ยงไก่แต่ไม่ต้องเขียนนะเพื่อเพิ่มรายได้จากการทำ TikTok บรรลัยเลยเพราะว่าถ้าเกิดมันวัดไม่ได้นะไม่ต้องเขียน เพื่อสร้างการยอมรับการเลี้ยงไก่อะไรแบบนี้นะบางทีมันเป็นคำเล็กๆที่มัน พอใช้แล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะบ่งบอกถึงความสำเร็จของโครงการได้เนาะ ทีนี้ พอเราเขียนวัตถุประสงค์เสร็จเราต้องมีเป้าหมายว่าโครงการน่ะเราอยากให้เกิดอะไรขึ้นเช่นผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงาน output คือผลที่เกิดขึ้นหรือเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นส่วน process คือการดำเนินงานหรือเป็นกระบวนการว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องการอะไรนะเราต้องการความสำเร็จในเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพและมันต้องวัดได้นะส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะมองถึงปริมาณคุณภาพเวลาต้นทุนอะไรก็แล้วแต่นะคะเนี่ยอย่างเช่นเนี่ย ทำปัญหาพิเศษใช่ไหม เราบอกเป้าหมายเชิงปริมาณนะก็มีเรื่องของความถี่ร้อยละอัตราส่วนตัวเลข เช่น เราบอกว่าเราต้องการเป้าหมายคือเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไม่น้อยกว่าไม่เอาเอาตรงนี้ดีกว่า คนทั่วไปที่สนใจมาเข้าร่วมการอบรม TikTok ไม่น้อยกว่า70%สามารถไปปฏิบัติ การทำ TikTok ได้แปลว่าอะไร ไม่น้อยกว่า70%สามารถ ไปปฏิบัติตามวิธีการที่เราสอนเขาได้แปลว่าอะไร TikTok ของพี่สินเนี่ย แปลว่าคนที่มาดูทำไม ไม่น้อยกว่า70% 100 คน 70 ต้องทำได้ นี่คือตัวเลขที่เราระบุ สรุปแล้วมีคนอบรมกี่คนใครเป็นวิทยากรบ้าง 1มึงด้วย 2 3มึงด้วยมีคนอื่นแล้วมึงไม่มีเหรอมึงไม่มี ทุกคนเลยใช่ไหมอันนี้รอดไปกี่คนละ10 คนแล้วพวกหน้าม้าอีก10เป็น20แสดงว่าไม่น้อยกว่าร้อยละเท่าไหร่ต้องสามารถทำได้จริงๆไม่ใช่เดี๋ยวก็มีคนมาดูนะแล้วก็ตีปี๊บสิตีปี๊บสิตีปี๊บตีปี๊บเข้าไปนะเขาก็อาจจะมีคนอยากทำเนี่ยแต่ถ้าเป็นเชิงคุณภาพเขาก็จะบอกว่า คนที่มาอบรมนั้นมีความสามารถอาจจะมีความสามารถในการที่สามารถนำเอาองค์ความรู้นี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อะไรแบบนี้มันวิธีการเขียนเนาะทัศนคติความสามารถอะไรต่างๆพวกนี้ค่ะอันนี้คือตัวชี้วัดที่เราจะต้องเขียนในตัวรายงานเราเนาะเพราะฉะนั้นดูให้ดีเขียนให้ดีนะคะแล้วกำหนดให้ดีนะคะ ต่อมา นี่ดูเป้าหมายลูก เป้าหมายก็คือวัตถุประสงค์หลักก็อาจจะมีพัฒนาความรู้การเลี้ยงไก่วัตถุประสงค์รองวัตถุประสงค์รองก็คือส่งเสริมการเลี้ยงไก่แล้วก็วัตถุประสงค์สนับสนุนก็คือเพื่อเพิ่มรายได้ หนูจะเห็นว่าหลักรองและสนับสนุนมันเป็นเรื่องเดียวกันไหมลูก แปลว่า พอเขารู้ปุ๊บ คนมาอบรมรู้ปุ๊บ แต่เราส่งเสริมให้ความรู้เขาและสุดท้ายเขาเพิ่มรายได้ถูกป่ะคำถามคืออาจารย์คะจำเป็นต้องเขียนวัตถุประสงค์หลักวัตถุประสงค์รองวัตถุประสงค์สนับสนุนไหม เป็นไหม อ่ะตกลงบางคนก็บอกไม่บางคนบอกจำเป็นเอาไงกันแน่ เอาที่สบายใจถ้าอยากเขียนเยอะก็เขียนไปหลักรองสนับสนุนไม่จำเป็นนะ แต่ถ้าเราเขียนมันละเอียดมันก็ดีใช่ป่ะแต่เขียนให้มันละเอียดแล้วมันผิดอ่ะ จริงไหมเราอาจจะเขียนผิดก็ได้นะคะเนี่ยนะคะ พอมาดูวันนี้วัตถุประสงค์หลักความรู้พัฒนาความรู้เป้าหมายคือเกษตรกรที่ร่วมโครงการต้องได้กว่า75% มีความรู้เพิ่มขึ้น พอมาดูอันนี้ส่งเสริมการเลี้ยงไก่พื้นเมืองแก่เกษตรกรแปลว่าเกษตรกรในเขตจังหวัดยะลาเข้ารับการอบรม จำนวน100คนอันนี้คือวัตถุประสงค์รองเราให้ความรู้วัตถุประสงค์สนับสนุน ภายหลังอบรมแล้วเป็นไงคะมีรายได้ไม่น้อยกว่า 5,000 บาทต่อเดือนต้องเกิดขึ้นแล้วเพราะเราบอกว่าเราต้องมีรายได้เพิ่มฉะนั้นถ้าเราอยากให้เขามีรายได้จากการ TikTok ลูกต้องกำหนดไปเลยว่ากี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่ล้านวิวกี่แสนอะไรก็แล้วแต่เราต้องกำหนด
นานแล้ว
นะเพราะฉะนั้นมันคือเป็นสิ่งที่วัดยากมากโอเคไหมลูกเข้าใจไหมนี่ไม่ใช่เรื่องยากนะเข้าใจได้ง่ายๆนะเดี๋ยวเวลาหนูไปทบทวนมันจะ